การไลฟ์มันก็ไม่ขึ้นนะดูได้เลยไม่ขึ้นนะอ่ะพร้อมรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่ง กันยายนหกสี่ เนาะพร้อมก็แล้วกันสวัสดีพี่สาวสวัสดีพี่ชายที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะคืนนี้คนไหนที่ดูไลฟ์สดเสร็จแล้วคุณจะได้รับแนวทางทั้งหมด ตัววิ่ง ตัวเจาะ ครบ นะปล่อยแล้ว บางคนไม่ต้องดูอีกก็ได้ ให้ครบหมดเลยนะจ๊ะไม่มีสายด่วนไม่มีอะไรแบบอันนั้นอันนี้ไม่มีคือแนวทางของอาจารย์กอเกียงคือหนึ่งฉบับพร้อมจ๊วดได้เลย หนึ่งแนวทางเท่านั้น ถ้าโดนใจพี่สาวถ้าโดนใจพี่ชายจัดได้เลยนะเพราะว่าของอาจารย์นี่ไม่มีนะฉบับต้นฉบับกลางฉบับด่วนฉบับล็อกไม่มี คือฉบับเดียวตรงใจก็จัดเท่านั้นแหละเนาะแล้วก็อาจารย์ก็สวัสดียินดีต้อนรับ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศเนาะต่างประเทศลาวกัมพูชาเวียดนามทุกทุกคนทุกทุกท่านจ้ะวันนี้พร้อมปล่อยรัฐบาลไทยนะข้อดีในการปล่อยรัฐบาลไทยฟังป่าอาจารย์นะ หนึ่ง ลอตเตอรี่ตอนนี้ยังสามารถซื้อได้ เราสามารถไปแนมๆดูว่าตัวที่อาจารย์ปล่อยให้ บางทีมันเหลือสามารถจัดได้นะสามารถจ๊วดสามารถจัดได้เนาะเพราะว่าไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะไปปล่อยนู่นวันที่หนึ่งนู่นน่ะ ลอตเตอรี่มันซื้อไม่ได้นะมันหมดแล้วนะถ้าปล่อยแล้วดูแล้วใจตรงกันจัดเลยลอตเตอรี่นะหนึ่งเพื่อถูกรางวัลที่หนึ่งได้ สองเพื่อถูกสองตัวล่างสามตัวบนสองตัวหน้าสองตัวหลังได้ เนาะงวดนี้สายวิ่ง ฟังป่าอาจารย์นะสายวิ่งพร้อม งวดที่แล้ว นะงวดที่แล้ววิ่งเราเข้าบนล่าง สายวิ่งอาจารย์บอกว่าแล้วเวลาซื้อรัฐบาลไทยฟังนะซื้อรัฐบาลไทยมันซื้อยาก ซื้อยากมากที่สุดนะหนึ่งทำไมถึงซื้อยาก ในเว็บในเว็บนะ มันก็ฉลาดนะฟังป่าอาจารย์นะเก่งเหมือนกันนะ อั้นประมาณ เกือบครึ่งหน้ากระดาษ ในเว็บนะในเว็บถ้าเราซื้อก่อนได้ ถ้าเรามัวไปซื้อวันที่หนึ่ง ยาก เพราะมันเป็นเลขปิดเกือบหมดเลย นะใช่ไหม น้ำหนักอาจารย์ให้อยู่แปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างสูงนะตัวตัววิ่งนะ สำหรับตัววิ่งนะอันนี้คือตัววิ่ง ตัววิ่งของตัวรอง นี่นะตัววิ่งของตัวรองนะให้น้ำหนักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่สาว อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขยับกล้องให้ให้ให้ชัดๆก่อนอ่ะนี่นะ นี่นะ คนไหนชอบเลขสี่ นี่นะฟังนะชอบเลขสี่ คุณวิ่งเลยอย่างเดียว เตรียมเงินไว้วิ่งเลยเข้าใจอาจารย์ที่อาจารย์พูดนะเตรียมเงินไว้วิ่งเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมีประเภทบางกลุ่มไม่ชอบเลขสี่ แต่อาจารย์เผื่อให้นะอันนี้คือเผื่อให้นะ ให้แปด นะคุณเอาไปวิ่งเลยคุณเลือกเอาเลยบนหรือล่างหรือคนไหนชอบสองตัวนี้คุณจัดคุณจ๊วดได้เลยนะทั้งสี่ทั้งแปด รัฐบาลไทยงวดนี้สาธุสาธุขอบารมีตาไข่วัดเจดีย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกสี่อาจารย์กอเกียงสายรูดเด้งเด้านะพร้อมฟันสี่กับพี่สาวพี่ชายทุกท่านนะวันนี้งวดนี้ขอให้แนวทางอาจารย์มาขอให้แตกนะขอให้มีโชคกับอาจารย์ก็แล้วกันนะเหมือนกับฮานอยแบบเด้งเด้าไปเลยนะสี่ ชอบไหมพี่สาวสี่สองตัวแรกรัฐบาลไทย นะต่อไป ต่อไปอะไร สี่หก สี่ตัวที่สาม สี่เก้า นี้รับประกันด้วยอาจารย์กอเกียงเลยกว่านี้ถ้าไม่มามาเหยียบแขวคอยเลยนะมาเหยียบแขวคอยเลย หกร้อยแปดสิบท่านโอ้วันนี้ดีเนาะได้ได้หกร้อย อาจารย์คิดว่าจะได้อยู่ประมาณห้าร้อยเพราะว่ามันไม่ขึ้นเลยดูหน้าจอก็รู้ อ้าวพี่สาวสี่ศูนย์ตัวที่หนึ่งจ้ะ จิ้มลิงก์เลยนะฟรีบาทเดียวก็ไม่เก็บจ้ะ สี่ตัวที่สองในค่ำคืนนะ ทุกคนโชคดี สี่ห้าจ้ะ ไหนไม่วิ่งสี่งวดนี้นะเสียใจ รูดไม่มีนะไม่มีรูดนะมันรูดไม่ได้สี่รูดไม่ได้เน้นวิ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะบนล่างเลยนะ แต่ อาจารย์ชอบบนมากที่สุดนะ แต่เราต้องลองเราต้องวิ่งบนล่าง สี่เจ็ดจ้ะ ลิงก์หน้าจอฝากจิ้มลิงก์เพิ่มเพื่อนนะพี่สาววงกลมตัวยืนสามตัวเด่นเท่านั้นจ้ะให้เอาตัวนี้ไปฟาดหนักๆไปเลยนะพี่สาวนะให้เอาตัวนี้ ตัวที่หนึ่งไปฟาดหนักๆได้เลยตัวที่หนึ่งคือ สี่ศูนย์จ้ะนะ นี่คือสำหรับสายเจาะ อัดหนักๆอาจารย์คิดว่ารัฐบาลไทยทุกคนต้องเน้นหนักๆอาจารย์ถึงวงกลมมาให้แบบนี้นะเนี่ยทำเป็นกลมๆไว้ให้เพื่อ จะได้ดูว่าตัวไหนที่อาจารย์ชอบที่สุดแบบเนี้ยเวลาซื้อเวลาแทงมันจะง่ายนะจ๊ะ สี่แปด งวดนี้เน้นหนักๆคือสี่แปด ชอบมาก อ่ะ คนใดอยากเข้ากลุ่มบุญจิ้มลิงก์เลยนะฟรีไหมฟรีไม่ต้องเสียค่าบริการจ้ะจิ้มลิงก์ไปเลยนะทิมเข้าไปในลิงก์นะ สี่แปดจ้ะ นี่นะตัวนี้นะ เด่นมากสี่แปด งบน้อยเลย ในกลุ่มอาจารย์ฟรี อ่ะตัวสุดท้ายค่ำคืนนี้แปดร้อยสี่สิบสี่ท่านนะ อ่ะสี่ตัวสุดท้ายคือสี่หนึ่งจ้ะชอบไหม อ่ะตัวนี้ให้พี่สาวทุกคนโชคดีไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้นะจ๊ะไปซื้อเอาไว้ได้เลยเด้อหนึ่งสี่แล้วก็แปดจ้ะ เม็ดเดียวเท่านั้น หนึ่งสี่แปดสามตัวตรงเม็ดเดียวรัฐบาลไทย ระวังนะสี่เป็นตัววิ่งได้เลยชอบถ้าชอบสี่นะถ้าคุณวิ่งสี่เสร็จแล้วให้มาเล่นตัวงบน้อยวงกลมๆสามตัวมีแค่สามตัวยืนสำหรับชอบมากที่สุดจัดได้เลยสี่ศูนย์ สี่แปดแล้วก็สี่หนึ่งถ้าบางคนไม่ชอบสี่กับอาจารย์ตัววิ่งจะมีให้เลือกคือแปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัววิ่งของเลขแปดจ้ะ